สวัสดีครับ วันนี้นะครับว่างๆนะครับ ก็จะมาทำ backtest นะครับ พอดีคุยกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนถามว่าทำยังไงเอ่ยครับ สิ่งที่เห็นนะครับ ภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นการ forward test นะครับ ก็คือก็คืออ่าเวลากราฟมาแล้วเราเราเทรดเลยณปัจจุบันนะครับ นี่ก็เป็นสถิติการเทรดของผมเองนะครับ ที่ผมเริ่มทำมา คือเวลากราฟมาถึงถึงจังหวะปัจจุบันนะครับ ผมก็เห็นท่าเทรดตัวเองปุ๊บเนี่ย ผมก็จะเทรดเลยนะครับ แล้วก็รอให้กราฟมัน run ชั่วโมงละแท่ง ชั่วโมงละแท่ง ชั่วโมงละแท่งนะครับ จนเป็นผลลัพธ์อย่างที่เห็นนะครับ อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับ สไตล์การเทรดต่อมานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาเรียกว่า forward test เนาะ forward test ก็จะมีไม้แพ้ไม้ชนะนะครับ เรื่อยๆ ธรรมดาครับ โลกใบนี้มันก็ก็เป็นแบบนี้ เราไม่มีทางชนะทุกไม้ ต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดว่า เอ่อ backtest คืออะไร backtest เนี่ยก็คือการเทรดกราฟย้อนหลังนะครับ ก็เราสมมุติให้กราฟกลับไปณจุดจุดหนึ่งในวันที่เราต้องการเทรด เริ่มด้วยการกดปุ่ม replay นะครับ ก็ตรงล่างนะครับ ก็จะมีให้เลือก select date นะครับ เราก็เลือกวันเวลาที่ต้องการเทรดวันนั้นเลยนะอ่ะผมจะลองเลือกนะครับอ่าพอเลือกเสร็จเนี่ย เราเรากดเลือกเสร็จแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะให้เราไปจ่ายเงินนะครับ หมายถึงว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยไม่ถึงนะครับ เราจึงต้องไปจ่ายเพื่อสมัครสมาชิกก่อน กด Upgrade Now ไปเลย กดเสร็จนะครับ ก็จะมีแผนอย่างนี้นะครับ แผนที่เขาให้มาเนี่ยครับ เป็นแผน annually นะครับ ก็คือเป็นแผนรายปีนะครับ เราเป็นมือใหม่นะ เราจ่ายรายเดือนก็ได้ครับ แพงกว่านิดนึงช่างมัน ให้เรารู้ว่าเราสามารถจะอยู่ได้ในในตลาดหรือเปล่านะครับ เราจะทำได้ไหม จริงจังเมื่อไหร่ค่อยจ่ายรายปีครับ ยังยังไม่สาย เราก็เลือกกด monthly นะครับ อาจจะแพงกว่าเดือนละ สามสี่ เหรียญก็ช่างมันนะครับ เฉลี่ยก็จะอยู่เดือนละ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เสียแค่นี้ต่อเดือนถือว่าน้อยมากนะครับ ในการฝึกซ้อมให้เราเก่ง ซ้อมสัก หนึ่งพัน ไม้นะครับ แล้วค่อยไปลงตลาดจริง อย่ารอช้าครับ แล้วก็กด buy now ไปเลยนะครับ หน้าจอที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรายปีกับรายเดือนนะครับ ข้างบนจะเป็นรายปีครับ ถูกลงกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่างจะเป็นรายเดือนนะครับ แต่เรามือใหม่นะครับ เราก็เลือกแบบนี้ไปก่อน ให้ดูว่าตัวเองเนี่ยทำได้จริงไหมนะครับ มั่นใจแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ครับ เมื่อคิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด next ครับ แล้วก็จะมาเจอหน้าจอนี้นะครับ ซึ่งให้เลือกว่าเราจะใช้อะไร ซึ่งก็เป็น real time data เนาะ ไม่ต้องเลือกครับ แล้วก็ไปฝั่งขวาต่อไปนะครับ กด next ต่อไปได้เลย ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของการกรอกที่อยู่นะครับ ของระบบ ว่าให้ออกบิลไปที่ไหนออกบิลไปที่ใครนะครับแล้วก็ กรอกกรอกกรอกข้อมูลตัวเองเข้าไป เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็มาดูทางขวามือนะครับจะมีเรื่องของภาษีเกี่ยวข้องด้วย นะครับราคารวมเนี่ยก็จะเป็นที่ สิบแปดจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ ครับผมอันนี้คือวิธีการชำระเงินนะครับอาจจะมีหลายวิธีเลยนะครับทั้ง credit card PayPal คริปโต Shopee ธนาคารต่างๆนะครับก็มีหมด ส่วนผมนะครับผมมี credit card เนาะเดี๋ยวผมจะสั่งตัดบัตรไปเลยนะครับซึ่งถ้าเราไม่โอเคเนี่ยเราก็สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับว่าเราจะยกเลิกการเป็นสมาชิกนะครับ ต่อมาผมก็ใช้วิธีการบัตรวีซ่านะครับถ้าเราก็กรอกข้อมูลไปนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยระหว่างรอนะครับ ก็ ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบดีๆกด I authorize นะครับ แล้วก็ กด confirm payment ได้เลย จากนี้นะครับก็จะไปสู่ขั้นตอน โอ ที พี นะครับ บลาบลาบลาเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะ โอเคนะครับก็จ่ายเงินเสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ให้ปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่นะครับ ครับผมก็หลังจากเปิดโปรแกรมแล้วนะครับ ก็ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันที่เราต้องการได้เลยคือการ backtest นั่นเอง นะครับผม จากนี้นะครับก็ มาเริ่มกันเลย ก็ให้เราไปที่ replay นะครับข้างบน แล้วก็เลือกวันนะครับตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นสักต้นปีแล้วกัน สองยี่สิบห้าหนึ่งปุ๊บเลือก select ปุ๊บปึ๊บนะครับสังเกตว่ากราฟนะครับจะย้อนไป real time ไปถึงนู่นเลยลองต้องหาหานะบางทีมันอาจจะอยู่ต่ำนะครับ คือกราฟมันย้อนไปละ นะผมลบเส้นแป๊บหนึ่ง โอเคก็จัดแต่งหน้ากราฟนะครับตอนนี้จะเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะ สังเกตนะครับตรงวันที่ตรงกราฟปัจจุบันที่อยู่ก็จะเป็น เป็นวัน สองพันยี่สิบห้าครับเดือนหนึ่งปีศูนย์หนึ่ง ก็ ตามที่กำหนดเลย โอ้โหนะครับนะดูวันนะครับโอเค ครับเปิดกราฟมาต้นปีนะครับเป็นจังหวะที่น่าเข้าเทรดมากนะครับก็คือ มีแท่งสีเขียวหนึ่งแท่งนะครับโผล่ขึ้นมา แล้วก็สังเกตว่ากราฟเนี่ยมีการยก high ยก low แล้วก็ลงมาเก็บ liquidity นะครับกิน แอล คิว เป็นที่เรียบร้อย นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเข้าเทรดหนึ่งไม้นะครับ จะเข้าซื้อนะครับ long position นะครับ แถบเครื่องมือจะอยู่มุมนี้นะครับ เราทำดาวดาวเอาไว้นะครับที่เราชอบ ก็กดมานะครับ เอส แอล นะครับก็อยู่ใต้ low นะครับ ที พี นะครับก็เราเราลากนะครับ มันจะเห็นว่า risk ต่อ reward เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมจะให้ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันยังไม่เบรกโครงสร้าง สักเท่าไหร่นะครับ มีการยก high ยก low แล้วก็กิน แอล คิว ก็จริง เราก็ ใช้ความเสี่ยงที่ค่อนข้างน้อยไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น speed นะครับ เราเลือกได้ว่าอยากให้กราฟเนี่ยเร่งความเร็วแค่ไหน ครับผมจะเปลี่ยนเป็นคูณสามดูนะครับ ก็กด play ครับวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนี่ก็คือ อัตราส่วนอ้อ ที พี แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าอ่า set up trade ครั้งที่หนึ่งของผมนะครับ ก็ ที พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ stop loss อยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญ ที พี อยู่ที่ สามสิบสอง เหรียญ ไม้นี้ set up trade ก็ได้มา พันสามร้อยจุดนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายถูก เอ๊ฉันเคยชนะนะครับ แล้วก็ ทำ record ไป ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ รอจังหวะใหม่นะครับ เรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นเทรนขึ้นนะครับ เป็นเทรนขึ้นแน่นอน ครับสติ๊กเกอร์เครื่องมือต่างๆ ก็จะอยู่ทางแถบขวามือนะครับ ทีนี้ผมจะขอใช้ฟิโบนัชชีนะครับ มาช่วยหาแนวรับ อีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูว่า เราจะได้ในแนวรับที่ เท่าไหร่ อ่ะครับ เราก็ run กราฟไปนะครับ จนดูว่าเออมันมีแนวสูงสุดแล้วเนาะ จากนั้นนะครับจะใช้เครื่องมือ Fibo นะครับ มาลากดูเพื่อหาว่า ต่อไปเนี่ยเป็นในเทรนขาขึ้นนะครับ เราควรจะรับที่เท่าไหร่ ครับถ้าเป็นผมเนี่ยจะรับที่ หลัง ห้าสิบ ลงมานะ ก็คือแนวที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ สองจุดนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวลอง run ดูแบบคูณห้าเลยนะครับ มาตั้งรับเอาไว้นะครับ ในเมื่อเทรนเป็นขาขึ้นเนี่ยผมมั่นใจมาก ลองดู ไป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 ลงมาไหมนะ เอ๊ยยังไง โอ้ ได้แล้วครับ หนึ่งไม้ ครับ โอเค เมื่อได้แล้ว หนึ่ง ไม้นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้ง buy limit ไว้เนาะ ครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะเข้าเทรดตรงจุดที่มา retest ตรงนี้นะครับ ก็คือ อาร์ อาร์ ผมเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วถูกทางเนี่ย ผมจะใช้ อาร์ อาร์ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะครับ โดยที่ เอส แอล ที่ low นะ low ล่าสุดนะครับ โอเค นี่ก็ อาร์ อาร์ ผมก็อยู่สักประมาณ สิบเจ็ด เหรียญนะครับ R ก็สัก สามสิบสาม สามสิบสี่ เหรียญนะครับ โอเค หนึ่งต่อสองนะครับ เราลากไปมัน ระบบของ โปรแกรมจะคิดให้เองนะครับ หนึ่งต่อสอง อ่ะ นะครับ มาดูกันว่าเทรดนี้ผมจะชนะไหมนะครับ ลองดูกันครับ ปั๊บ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 นะครับ แล้วก็ไปไปไปเรื่อยๆนะครับ เอ จะได้ไหมนะ ครับ จริงๆเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยก็มีการกันหน้าไม้แล้วนะ เราควรจะกันหน้าไม้เอาไว้ ถ้าเกิดว่ามัน อ้าว ชน ที พี แล้วนะครับ นี่ก็คือเทรดที่สองนะครับ เทรดที่สองก็ ชนะอีกแล้ว โดยอาศัยหลักการของฟิโบนัชชีแล้วก็ Dow Theory นะ ว่าเรายก High ยก Low นี่เป็นตัวอย่างการเทรด สองไม้นะครับ เป็นอย่างการเทรดสองไม้ ซึ่ง ซึ่งเนี่ยถ้าเราซ้อม หนึ่งพัน ไม้นะครับ ลองคิดดูว่า ในตลาดจริงเนี่ยเราจะเก่งแค่ไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ ในเมื่อเทรดซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปจดว่าตัวเองเนี่ย ผลการเทรดเป็นยังไงบ้างจากไม้แรกจนถึงไม้ท้ายๆนะครับ เราจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อสำหรับตัวคุณเอง การแนะนำการ backtest นะครับ ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ